ต้นนี้เป็นต้น มะนาวแป้นดกพิเศษนะคะ พันธุ์ที่พี่ต้อมได้ส่งกิ่งพันธุ์มาให้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ติดดอกเยอะมาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะคะ ที่เขาติดดอกค่ะ นี่ ดกสมชื่อเลยค่ะ พี่ต้อมส่งกิ่งพันธุ์มาให้นะคะ ได้กินแบบต่อเนื่องเลยค่ะ เขาจะออกแบบต่อเนื่องเลย อันนู้นที่ว่าเป็นลูกค่ะ ใกล้จะเก็บได้แล้ว กิ่งนู้นหลายลูกเลย กิ่งเดียว3ลูก กิ่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 กิ่งนี้เป็น5ลูก แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นหลายลูกนะคะ เกือบ10ลูกเลยค่ะ มันลูกเล็กๆที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เด็ดทิ้งนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องแย่งสารอาหารกันค่ะ กิ่งนี้ก็4ลูก อุ้ย ร่วงร่วง ร่วง <laughs> ทยอยติดดอกเพียบเลย ได้กินแบบต่อเนื่อง มะนาวแผงก็ไม่ต้องซื้อ นี่ นี่ นู่นอีกเยอะเลย ในปลูกเอาไว้ในห่วงล้อรถนะคะ ปลูกเอาไว้ในล้อรถก็ได้ทานค่ะ คนพื้นที่น้อย สามารถปลูกมะนาวไว้ทานเองได้นะคะ นี่ ในห่วงล้อรถนี้มีอยู่2ต้นค่ะ ตอนนี้ ในแปลงผักของบีมันไม่ค่อยจะมีผักค่ะ ไม่ค่อยจะมีผักเลย มีอยู่ต้น2ต้นมีไม่เยอะ เพราะว่า ฝนเพิ่งเริ่มจะตกได้วัน2วันค่ะ ยังไม่ค่อยจะมีน้ำสักเท่าไหร่ รออีกนิด รอให้น้ำฝนตกมีน้ำเยอะๆก็จะ ทำการปลูกผักต่อค่ะ นี่ เยอะมากๆ ดกสมชื่อ นี่ ทุกกิ่ง เป็นทุกกิ่งแล้วก็แต่ละกิ่งเป็นถึงยอดเลย